ก็อยากรีวิวอ่ะมีไลน์เปล่า
มุมกล้องได้ยังแล้วก็กระดกเลยต้องได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ เดี๋ยว5 4 3 2 1 action
ก็อยากรีวิวอ่ะมีไลน์เปล่า
โอ้ยเมื่อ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 ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหนื่อยค่ะทุกคน มา <laughs> เหนื่อยอะ เหนื่อยยก โอ้ย วันนี้มาจากรถแป๊ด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 นี่ เราไปซื้อเจ้านี่มาทุกคนเป็นสิ่งที่เรากินประจำขาดไม่ได้ทุกวันเช้าเที่ยงเย็นกลางวันอยากกินตอนไหนหิวเหนื่อยกระหายกินได้ทุกเวลาและมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะจ๊ะทุกคนยกลงก่อนนะ มันบังหน้าทุกคน อ่ะ แค่นี้ก็พอไม่ต้องเห็นกันมากนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว โอ้จริงๆก็ไม่ต้องรีวิวอะนะ ไม่รู้จะรีวิวทำไม ก็ ไม่ได้คิดอะไรมาก เอาของในบ้านที่มีที่ใช้ที่กินอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละมารีวิวนะคะก็อยากรีวิวอะมีอะไรปะ นะจบนะตามนั้นโอ๊ย จบไหม มา วันนี้สิ่งที่เรากินทุกวันอันนี้เลย น้ำเปล่าขาดได้ไหม ขาดไม่ได้ต้องกินข้าวก็ต้องกินหิวกระหายก็ต้องกินน้ำเปล่าจำเป็นกว่าน้ำใดๆในโลก มา นี่เคยเห็นในโฆษณาไหมเวลาเขาแบบว่ามาแบบว่าโฆษณาน้ำเขาทำยังไงกันนี่เขาทำอย่างนี้ แบบโชว์ยี่ห้อแล้วก็ทำแบบแอคท่าแล้วก็เปิดฝา
Nope.
ไม่ดิหน้าไม่ต้องเชิดนี่เปิดฝามันจะเหมือนกันทุกคนนี่เปิดฝาเปิดฝาแล้วก็ดื่ม องศาได้ไหม หรือยังไม่ได้อีกทีนึง ยกขึ้นมาประมาณนี้ ไม่สิมันต้องเอียงๆใช่ป่ะเดี๋ยวมันต้องเอียงๆแบบนี้แล้วก็ต้องให้เห็นยี่ห้อด้วยป่ะแล้วก็ ยกขึ้นมาประมาณนี้มุมกล้องได้ยังมุมกล้องได้ยังแล้วก็กระดกเลยต้องได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ เดี๋ยว5 4 3 2 1 action เดี๋ยว ขอหายใจก่อน เหนื่อย โอ้ยแม่เจ้า แป๊บหนึ่งนะเอาใหม่1 2 3 4 action ซ่า อันนี้น้ำเปล่าค่ะทุกคนมันไม่ใช่น้ำโค้กเป๊ปซี่สไปซ์อะไรที่มันจะต้องซ่าใช่ไหมก็กินปกติแบบนี้แหละ ได้ไหมผ่านไหม เรามารีวิวน้ำก็กินน้ำโชว์แค่นี้แหละง่ายๆง่ายๆทำอะไรก็อย่าให้มันยุ่งยากง่ายๆถูกไหม จบจริงๆแล้วน้ำเปล่าในท้องตลาดมันก็มีหลายยี่ห้อนะทุกคนแต่ว่าแล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน บางคนก็กินน้ำแร่ แช่น้ำนม โอ๊ย คนละเรื่องแหละ บางคนก็กินน้ำแร่ น้ำแร่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่มันแพงอะทุกคน กินน้ำเปล่าดีกว่าเนาะ น้ำก็มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ทุกคน ตัวนี้ถามว่าจะรีวิวอะไรอะน้ำอะเนาะ ไม่รู้จะรีวิวอะไร แล้วก็มองไม่เห็นด้วยเนี่ย เขาได้รับ เขาเรียก ได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะ NSF แล้วก็มองไม่เห็นมีอย.ก็ปกตินั่นแหละทุกคน แล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีสะสม point ด้วยนะคะ ก็ลองไปหาดื่มกินกันดู น้ำยี่ห้อไหน <laughs> น้ำยี่ห้อไหนก็กินได้นะคะ แต่ก็ขั้นต่ำควรจะกินวันละ8แก้วต่อวันนะคะ8แก้วก็4ขวดนี้ก็ได้นะคะ 0.6 ลิตรนะคะ ทุกคน น้ำยี่ห้อไหนก็ได้กินได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ กินแล้วสดชื่นร่างกาย ผิวพรรณดีเปล่งปลั่งก็กินได้นะคะ วันนี้ เหมือนจะมาพูดเล่นๆ จริงๆ วันนี้ก็จะไม่มารีวิวอะไรนะคะ แต่คิดถึงอยากจะรีวิวก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก จะไปแล้วอะทำไง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อน ไปก่อนแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ